ฉันทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยกะดึกที่ธนาคารเก่าแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีตู้เซฟขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครเปิดได้มานานหลายสิบปี เล่ากันว่ามันถูกล็อกตั้งแต่สมัยสงคราม และไม่มีใครรู้รหัส คืนหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังเดินตรวจตรา ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องเก็บของใต้ดิน เสียงเหมือนคนกำลังทุบอะไรบางอย่าง ฉันค่อยๆเดินลงไป เห็นตู้เซฟตั้งตระหง่านอยู่กลางห้อง และเสียงดังมาจากข้างในนั่นเอง ทันใดนั้น ประตูก็เปิดออกอย่างช้าๆ ฉันแทบหยุดหายใจ สิ่งที่เห็นคือร่างของชายคนหนึ่ง สภาพศพเน่าเปื่อย เขาจ้องมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แล้วพูดด้วยเสียงแหบแห้งว่า ช่วยฉันออกไปที ฉันกรีดร้องสุดเสียง วิ่งหนีออกมาจากห้องนั้นอย่างไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นฉันก็ไม่เคยกลับไปทำงานที่ธนาคารนั้นอีกเลย และยังคงฝันร้ายถึงศพในตู้เซฟที่ไม่มีใครเปิดได้จนถึงทุกวันนี้ ตำนานเล่าว่า คนที่ถูกขังอยู่ในตู้เซฟ คือหัวขโมยที่พยายามจะเปิดเซฟ แต่พลาดท่าจนเสียชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ฉันรู้เพียงว่าฉันเจอสิ่งที่อธิบายไม่ได้ในคืนนั้น และมันจะตามหลอกหลอนฉันไปตลอดกาล